เพื่อนรถซิ่งกลางทางครับผมเจอสามดอครับ มึงออกซ้ายขวาดิ เจอสามดอครับเนียนๆเร็วดิโคตรเนียนเลยซูมซูมนี่ซูมซูม โคตรเนียนเลยเดิมๆอ่ะ เดิมๆเลยเอ้ยป้ายกรอบป้ายเก้าศูนย์ แต่แล้วคนในกลุ่มบอก เอ้ยขับแซงหน้าไปดิ ขับแซงการขับแซงขวาดิขับแซงขวาแซงขวาแซงขวาดิแซงขวาดิใคร ขอดูเลยขอดูเลยเดี๋ยวขอดูนะชอบถ้าเราชอบขอสักโอ้ยล้อเดิมล้อเดิมด้วยล้อเดิม ล้อเดิมด้วย เฮ้ยโอ๊ตไอ้โอ๊ต ไอ้โอ๊ตนี่ว่าเฮ้ยเอ้า เออไม่ไม่บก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 ดิบกดิโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตจับปั๊มดิปั๊มจับปั๊มมาปั๊ม เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะจับปั๊ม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 ปั๊ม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  เฮ้ยโอ๊ตจับปั๊มมัน เสียเวลาทำงานเขาเนี่ยโอ้โห อ๋อ งานงานเป็นไง เฮ้ย โอ๊ต
ดี
เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ไปไหนมาเนี่ย
เฮ้ยฮะ
ไปไหนมา
กูจะไปเดโน่
อ๋อ
จะไปทำไมวะ ไอ้รถรถซื้อใหม่เหรอ
หาพี่รถลูกค้า
ลูกค้าทำอะไรวะ
เขามาเก็บงานใหม่พี่
เหรอ
ครับ
อุ้ยคนเนียนเลยว่ะเดิมๆเลยอะ
ครับ
แล้วสีอะสีเขาทำมาแล้วเหรอ
สีข้างมาแล้วพี่
เหรอขอดูหน่อย
เอาเลยพี่
แล้วเขาขายเหรอวะ
ไม่รู้เขาพี่
โอ้นี่มึงแบบว่ารถรถปีอะไรวะเนี่ย
เก้าศูนย์นะพี่
เก้าศูนย์เลยหรือไม่มีเก้าสองเก้าสามนู่นเก้าศูนย์ไม่มีสามดอสามดอเก้าศูนย์เนี่ยเหรอ
เริ่มต้นที่เก้าศูนย์
เก้าสาม เป็นเรื่องเก้าสาม
อ่าฮะ
มึงขายรถไงมึงเนี่ย จำปีเราไม่ได้เฮ้ยภายในเดิมๆไปหมดเลยนะเฮ้ยดูฝาขอขอเปิดเครื่องนะ
เอาเลยพี่
เครื่องมีสิบหก งงเลย อันนี้มึงวางเครื่องให้เขาเหรอ
ป่าพี่รถมาอยู่แล้วพี่ผมมาเก็บงานใหม่พี่เก็บรั่วอะไรเงี้ยเปลี่ยนสายพานนะพี่ลูกล่อสายพานปั๊มน้ำ
เช็คระยะอะนะ
ใช่พี่
นี่หมดเท่าไหร่วะเนี่ย
หลายบาทอยู่นะพี่
บางคนเบิกใหม่หมดเลยนะ
ใช่พี่
แล้วฝาครอบนี่มีมีขายเหรอวะหายากนะพี่ว่าถ้าดูข้างในข้างในข้างในกิ๊บอยู่เลยนะวัยรุ่นป่ะเจ้าของ
น่าจะมีอายุแล้วมั้งพี่
เหรอไม่ขายเหรอ
ครับ ไม่รู้เขาพี่
อ้าวแล้วมึงไม่เคยเจอหน้าเขาวะ
ไม่เคยพี่ไม่เห็นหน้าเขาเลย
อ้าวไม่เห็นหน้าเขาเนี่ย
เขาเขาเขารถมาทิ้งไว้ให้เลย
เหรอ
ครับสวยนะ
แล้วท่อเธออะ
เดิมหมดเลยพี่
ท่อมันเหรอดูดูว่าเป็นไงวะ เออท่อมันใหญ่ว่ะ ใหญ่เหมือนกันนะโคตรกิ๊บเลยอ่ะ จริงๆคือต้องบอกว่า รถเพื่อรถซิ่งกลางทางเนี่ยเวลาเวลาเจอเจอใช่ไหมกูจะให้เสื้อไงแต่วันนี้ไม่เอาเสื้อมาว่ะ
เออ ครับไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวไปเอาที่บ้าน
ก็ยังไงกูถอดให้เลยป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
แลกเสื้อไงเสื้อมึงกับเสื้อกูอ่ะใส่ใส่เสื้อป๊อปอายอ่ะใส่เสื้อกู racewear ขับดีวะ
ขับดีพี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
เหรอ เรื่องไปไหนอะ
ไปลองรถลูกค้านะพี่
เรารู้ไข่หัวเขาไข่ไว้หูรถแม่งโคตรเนียนเลยอ่ะเรารู้ไข่หัวเขาไข่ไว้เรารู้ไข่หัวเขาไข่ไว้ หูรถแม่งโคตรเนียนเลยอ่ะมองจากจากตูดโคตรแบบรถโคตรมีเสน่ห์อ่ะ
สีสวยดีครับพี่
เออสวยสีสวยไปแล้วไปนะ เพราะผมจะไปจูนรถวันนี้จูน Accord ต่อครับ ไป เอ้ย
สามเกียร์ไหม
ฮะ
สามเกียร์
สามเกียร์เหี้ยแล้วลูกค้าให้สัตว์ เขาพูดอยู่เดี๋ยวก็ก็หลับเลยแล้วไม่ชอบเลย เอาครับไปเลยครับ ถอยเลยถอยเลยถอยเลย <laughs> มีแบ็คด้วย
ความเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของ Street Outlaw และเหล่าคันโจโซกุได้มาอยู่บนเสื้อลายนี้ หากใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ racewear